จังหวัดอุบลราชธานี Kickoff ต้นแบบขับเคลื่อนโครงการพลังบวร จังหวัดอุบลราชธานีขับเคลื่อนการขจัดความยากจน ที่ปรึกษาศธ.ติดตามผลการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ครู บุญบั้งไฟยโสธรความเชื่อความศรัทธาบูชาพญาแถนขอฝน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สารพีหลานยายพิมพ์ทำได้ทุกอย่าง
เนี่ยระวังจะหาพงหาผัวไม่ได้รู้เปล่าเราอะ เอ็งไปหาหนุ่มสองคนที่มาจากไหนวะ คนหนึ่งก็บู คนหนึ่งก็บุญ
นั่นเพื่อน นี่เจ้านาย
เป็นลูกน้องแล้วไม่ดูแลแบบนี้เนี่ยคุณลาออกไปเถอะ
ผู้กองยุ่งกับบอดี้การ์ดผมอีกแล้วนะครับ ไปขึ้นรถ
ผู้สารพี เดี๋ยวผมไปส่ง
อยากขอเป็นคนของเธอ ที่เธอหันมา
เป็นไรหรือเปล่าคุณ
เมื่อไรก็เจอ
จะไปไหน
อะไรอ่ะ
คุณต้องอยู่ใกล้ๆผมสิ
ทุกนาที
แต่ผมคิดถึงคุณนะ
จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้
ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป วันดี
ไม่ว่าคุณจะทำกับผมขนาดไหน ผมก็จะไม่มีวันยอมแพ้
ถ้ามึงไม่ยุ่งกับกู ก็จะไม่มีใครต้องเดือดร้อน
เธอรอเรานะ เราจะรีบกลับมาหา
ต่อจากนี้ไปเราสองคนจะเป็นภาพลักษณ์ใหม่ของเถากุหลาบ
พ่อแม่ตายฉันก็เสียใจนะเว้ยไม่ใช่ไม่เสียใจ แต่จะให้ทำยังไงอ่ะให้เกลียดคนทั้งโลกแบบแกเหรอ
正义是罕见的
ทำไมทำกับผมแบบนี้
ตายไปเลย
ร้านใต้ล่าและอ้วนยินดีต้อนรับครับ
ยังมีทอง20 กว่าล้านบาทเลยเหรอ
ม่าอยากให้ล่ามีอนาคตที่ดี
เธอเหนื่อยไหม
อีกนานไหมที่มึงจะหลบหลังพ่อแล้วปล่อยให้เขาทำร้ายคนอื่นจริงๆ
ถ้าเธอยังไหว ฉันไว้เธอร เดินไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวัง
ล่ายังไม่รู้ชีวิตตัวเองเลยว่าจะไปทางไหนอ่ะ
ไหม
เราไม่ต้องบอกกับน้องเธอรู้ก็ได้นะว่าเราคบกันนะ
คงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า
ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป วันดี
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ เรามีละครจากช่องวัน 31 นะคะ เป็นละครรักโรแมนติกคอมเมดี้มาให้ได้ติดตามกันค่ะ ละครหัวใจรักพิทักษ์เธอค่ะ จะดีแค่ไหนนะคะ ถ้าทุกครั้งที่คุณเจอกับอันตรายแล้วมีคนมาคอยปกป้อง ช่องวัน 31 ส่งละครใหม่ หัวใจรักพิทักษ์เธอ มาให้คุณได้อินได้ฟิน ได้จิ้นฮิวหัวใจของแฟนละคร ที่ชอบเรื่องราวรักโรแมนติกคอมเมดี้กับการร่วมงานกันครั้งแรกค่ะของเคนภูมิภูมิ และวิววรรณรสร่วมด้วยเพชรโบราริน และแอนซิเรียมที่ช่องวัน 31 เรื่องราวรักวุ่นๆเกิดขึ้นเมื่อบอสหนุ่มสุดเนียบต้องมาร่วมมือร่วมใจกับบอดี้การ์ดสาวสุดแกร่ง เพื่อขัดขวางแผนร้ายจากมนุษย์ป้าจอมโลภที่หวังจะฮุบมรดกหลานไปเป็นของตนเอง ภารกิจรบก็หนักค่ะ ภารกิจรักก็ยุ่ง แล้วความรักลุ้นๆของบอดี้การ์ดเฉพาะกิจกับบอสหนุ่มสุดเนียบจะลงเอยอย่างไร ไปติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ กับหัวใจรักพิทักษ์เธอ ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20:20 น.กดเลข 31 ค่ะ ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปวันดีค่ะ รายงานสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบล จำนวนผู้ป่วยโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ 1,763 ราย ผู้ป่วยยืนยัน PCR 181 ราย ผู้ป่วย ATK ที่รักษา 1,582 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 1,752 ราย ต่างจังหวัด 11 ราย ผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม 2565 ผู้ป่วยสะสม 193,885 ราย เสียชีวิต 226 ราย รักษาหาย 175,017 ราย กำลังรักษา 18,642 ราย ผู้ป่วยปอดอักเสบ 337 ใส่เครื่องช่วยหายใจ 30 รายค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานี Kick Off ต้นแบบขับเคลื่อนโครงการพลังบวรในการเกื้อหนุน ระหว่างวัดและชุมชน จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างมหาเถรสมาคมกระทรวงมหาดไทย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี Kick Off ต้นแบบขับเคลื่อนโครงการพลังบวรในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน จังหวัดอุบลราชธานีภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างมหาเถรสมาคมกระทรวงมหาดไทยและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมบ้านปะอาว ตำบลปะอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยนางสลิสาภิรมรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด อำเภอผู้นำท้องถิ่น และชาวบ้านปะอาว ร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแบ่งข้าวก้นบาตรสงเคราะห์แบ่งปันให้กับผู้ยากไร้จำนวน 3 ราย กิจกรรมรวมพลังบวร ร่วมใจสืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มทอผ้าไหม นวดประคบ ผ่านบายสีและเครื่องทองเหลือง และร่วมกับผู้นำชุมชน เยาวชน ร่วมปลูกพืชผักสมุนไพร ณ สวนสมุนไพร แปลงอินทรีย์ พลังบวร ร่วมใจสร้างคลังยา คลังอาหารชุมชนด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า กิจกรรม Kick Off ต้นแบบการขับเคลื่อนโครงการพลังบวรร่วมใจ สายทางแห่งสายธรรม ขจัดความยากจน พัฒนาคนทุกช่วงวัย สร้างสุขอย่างยั่งยืน เป็นความร่วมมือระหว่างเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยให้บันทึกข้อตกลงขับเคลื่อนชุมชนสังคมโดยใช้พลังบวร วันนี้เป็นการเริ่มต้นกิจกรรมทุกอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีกิจกรรมตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมสำหรับสิ่งของที่ได้จากการตักบาตรพระสงฆ์ยังแบ่งปันนำสิ่งของไปเยี่ยมให้กำลังใจ ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ยากไร้ที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชน ซึ่งถือเป็นโอกาสให้คนที่อยู่ในชุมชนได้เยี่ยมเยือนทำให้เกิดความรักเอื้ออาทรในชุมชนมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณวัด และการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆทางนี้กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมในจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมที่จะขับเคลื่อนในทุกหมู่บ้านทุกตำบล เพื่อนำพลังขับเคลื่อนตั้งแต่อดีตกลับมาให้มีสังคมมีความสุข และสามารถดูแลเกื้อหนุน และช่วยเหลือกันได้ตามบริบทสังคมไทยโบราณ รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตหากถนนสายวัฒนธรรมแต่ละพื้นที่มีความหลากหลาย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อีกด้วย เช่น เศรษฐกิจชุมชน สินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆ จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นการขยายผลในการขับเคลื่อนพลังบวรตามแนวทางของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ชุมชนมีความยั่งยืน และพัฒนาคุณภาพชีวิตมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ยั่งยืนต่อไป
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่เริ่มต้นนะครับในกิจกรรมที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ กิจกรรมที่เกิดจากบันทึกความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างทางเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับ แล้วก็ปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ซึ่งได้มีการ ทำบันทึกข้อตกลงกันที่จะขับเคลื่อน ชุมชนสังคมเนี่ยโดยใช้พลังของบวรนะครับ ซึ่งอันนี้ ถือว่าเป็นพลังที่มีอยู่ใน ประเทศไทยอยู่เดิมอยู่แล้วตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ วันนี้เป็นการเริ่มต้นกิจกรรมทั่วทั้งจังหวัดเลยนะครับ 25 อำเภอด้วยกัน ก็จะมีการเปิดถนนสายวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ หลากหลายมากมายเลยนะครับ เริ่มต้นจากการฟังเทศน์ฟังธรรมใส่บาตรนะครับ โดยชุมชนเอง โดยคัดเลือกถนนหนึ่งสายที่อยู่ใน ชุมชนในหมู่บ้านนี่แหละครับแล้วก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยออกมาทำบุญใส่บาตรกัน
จังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ให้กำลังใจครัวเรือนเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนการขจัดความยากจนพร้อมมอบชุดบรรเทาทุกข์ที่อำเภอม่วง 30 นายสมเพชรสร้อยสะคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครัวเรือนเป้าหมายการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครอบครัวนางสอนจิตวองอายุ 83 ปีบ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 8 บ้านยางเทิงตำบลยางสักกะโพลุมอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีตัวแทนจากแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอม่วง 30 ผู้นำท้องถิ่นได้ร่วมมอบชุดบรรเทาทุกข์จำนวน 1 ชุดผ้าห่มและข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นการช่วยเหลือและให้กำลังใจเบื้องต้นโดยในส่วนของอำเภอนั้นได้มีการบูรณาการช่วยเหลือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนที่ช่วยได้และส่งให้บรรลุเป้าหมายของกระทรวงมหาดไทยในการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนเป้าหมายให้อยู่รอดพอเพียงยั่งยืนต่อไปสำหรับครัวเรือนนางสอนจิตวองซึ่งตกเกณฑ์ TPMAP ในมิติด้านรายได้โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมให้การช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่นาเพื่อให้สามารถให้ทำนาได้ตามฤดูกาลเนื่องจากที่นาของนางสอนอยู่บนพื้นที่สูงไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ทำให้น้ำไม่เพียงพอต่อการทำนาทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยโดยนำข้อมูลครัวเรือนเป้าหมายจากระบบการพัฒนาคนแบบชี้เป้า Thai People Map and Analysis Platform TPMAP ภายใต้กลไกการบริหารงานของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดอุบลราชธานี และได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 25 อำเภอร่วมกับทีมพี่เลี้ยงลงพื้นที่รายครัวเรือนเพื่อสำรวจวิเคราะห์ปัญหาความต้องการตามหลัก4ท ทัศนคติทักษะทรัพยากรทางออก
ในนั้นก็เป็นอำเภอ ชื่นชมขอบคุณและก็ให้กำลังใจ ทีมงานอำเภอโดยมีการนำนะครับของรัฐบาลซึ่ง
ที่ปรึกษาสธ.ติดตามผลการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับจังหวัดและเขตพื้นที่การศึกษา
หรือเงินฌาปนกิจต่างๆ
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายสุทธิชัยจรุนเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายสุทินแก้วพนารองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเดินทางมาประชุมร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับจังหวัดและเขตพื้นที่การศึกษา นายสุทธิชัยจรุนเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าเรื่องแก้ไขหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาภายหลังที่ได้มีมติคณะกรรมการจากส่วนกลางเพื่อที่จะหาแนวทางว่าเราจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งมาตรการจะมีอยู่หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดดอกเบี้ยการควบคุมยอดกู้ที่สำคัญคือการตั้งสถานีแก้หนี้คือการตั้งให้มีคณะกรรมการแก้ไขหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งจะมีอยู่2ระดับคือระดับจังหวัดกับระดับเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งทั้ง2ระดับจะมีหลายเรื่องที่จะเข้ามาช่วยกันเช่นระดับเขตพื้นที่การศึกษาถือว่าอยู่ใกล้ชิดกับครูผู้กู้ซึ่งจะเห็นว่าครูและบุคลากรมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างมีเสถียรภาพจะผ่อนชำระหนี้หรือเปล่าหรือถ้าเกิดปัญหาขึ้นเขตพื้นที่จะได้เป็นตัวกลางในการที่จะเชิญทั้งผู้กู้และเจ้าหนี้มาช่วยเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้การทำรีไฟแนนซ์อะไรต่างๆก็ได้ที่จะช่วยเคลียร์ปัญหาในส่วนระดับจังหวัดเกี่ยวข้องกันหลายหน่วยงานซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการหรือจะเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านผู้ว่าราชการมอบหมายให้มาช่วยกับคณะกรรมการทั้งสองระดับซึ่งก็ได้มีการแต่งตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเบื้องต้นได้มีการประชุมและชี้แจงแนวทางที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับสมาชิกซึ่งเป็นผู้กู้อยู่ในทั้งสองระดับซึ่งคณะกรรมการชุดใหม่วันนี้ได้มาติดตามโดยหลังจากนี้จะได้ประชุมชี้แจงให้แนวทางที่จะแก้หนี้ในแต่ละระดับจากนั้นคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่ก็จะได้เชิญครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งเป็นผู้กู้ได้มาลงทะเบียนแล้วก็สอบถามรายละเอียดว่าปัญหามีอะไรบ้างแล้วจะให้สถานีแก้หนี้หรือในระดับเขตพื้นที่ช่วยเหลืออะไรตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังเชิญมาเสร็จเมื่อเราได้ทราบปัญหาของแต่ละท่านจะได้มาเป็นตัวกลางในการที่จะไปพูดคุยไกล่เกลี่ยหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงเรื่องของการรองรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ว่ากระทรวงศึกษาธิการได้มีการเตรียมการเอาไว้นานแล้วเพราะเรามีประสบการณ์แล้วจากการเตรียมความพร้อมและเตรียมรับมือโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนโดยเฉพาะการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งวันนี้กระทรวงศึกษาธิการได้กำชับไปที่โรงเรียนว่าเบื้องต้นให้ประเมินตัวเองในมาตรการของคณะกรรมการของควบคุมโรคของจังหวัดโดยให้ประเมินว่าผ่านในมาตรการตรงนี้ไปได้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนครูที่ได้รับวัคซีนจำนวนเด็กที่รับวัคซีนโดยเฉพาะเด็กวันนี้ต้องได้รับเข็มกระตุ้นเรียบร้อยแล้วจะได้เป็นที่สบายใจที่จะมาโรงเรียนและนอกเหนือจากนั้นมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการเตรียมไว้ทั้งมาตรการหลักมาตรการรองและมาตรการเสริมที่เราเรียกว่า 667 เรื่องของการเว้นระยะการล้างมือสวมหน้ากากตลอดเวลาการทำกิจกรรมกลุ่มย่อยต่างๆถือว่ามาตรการที่ได้ให้กับโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้สบายใจว่าวันนี้เราไม่ได้ดูแลแค่ในสถานศึกษาเราเริ่มดูแลตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงโรงเรียนที่จะให้เขามีความปลอดภัยและนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดการระบาดขึ้นมาติดเชื้อขึ้นมาเราก็จะมีแผนเผชิญเหตุด้วยว่าให้ประสานงานกับทางสำนักงานสาธารณสุขอย่างไรเพื่อจะให้ดูแลเด็กนักเรียนขอให้ผู้ปกครองได้สบายใจซึ่งในวันที่ 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองจะได้ชี้แจงรายละเอียดผ่านสื่อมวลชนอีกครั้งวันนั้นเราจะได้มั่นใจพร้อมที่จะให้นักเรียนไปโรงเรียนในระบบออนไซต์ถือว่าเป็นระบบที่น่าจะมี
ชี้แจงแล้วก็ให้แนวทางในการที่จะแก้หนี้แล้วเนี่ย แต่ละระดับเนี่ยอย่างคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่เนี่ยเขาก็ได้เชิญสมาชิกครูซึ่งเป็นผู้กู้นะครับ ได้มา ลงทะเบียนเพิ่มอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาสอบถามรายละเอียดว่าปัญหาเขามีอะไรบ้าง แล้วจะให้สถานีแก้หนี้นะครับหรือคณะกรรมการในระดับเขตช่วยเหลืออะไร นะครับเพราะนั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังเชิญมานะครับหลังจาก
บุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรความเชื่อความศรัทธาบูชาพญาแถนขอฝนก่อนเข้าสู่ช่วงของฤดูการทำนาในปี 2565 นี้จังหวัดยโสธรค่ะได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อสืบสานประเพณีท้องถิ่นภายใต้มาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด งานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรหรือประเพณีบุญเดือน 6 เป็นงานประเพณีท้องถิ่นของชาวอีสานที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและความเชื่อทางศาสนาของชาวอีสานมาช้านานโดยชาวบ้านมีความเชื่อว่าการจุดบั้งไฟเป็นการแสดงความเคารพต่อพญาแถนและขอฝนจากพญาแถนก่อนเข้าสู่ฤดูการทำนาเพื่อความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรโดยมีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้านของภาคอีสานเรื่องพญาขันคากเรื่องผาแดงนางไอ ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลและมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมากหากหมู่บ้านใดไม่ทำการจัดงานบุญบั้งไฟบูชาฝนก็จะไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาลอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านได้ชาวบ้านเชื่อว่ามีโลกมนุษย์และโลกเทวดา มนุษย์อยู่ใต้อิทธิพลของเทวดา การรำผีฟ้าเป็นตัวอย่างที่แสดงออกทางด้านการนับถือเทวดา การเรียกเทวดาว่าแถน หรือว่าฝน ฟ้า ลม เป็นอิทธิพลของแถน หากทำให้แถนโปรดปราน มนุษย์ก็จะมีความสุข ดังนั้นจึงมีพิธีบูชาพญาแถน การจุดบั้งไฟก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แสดงความเคารพ หรือส่งสัญญาณความภักดีไปยังพญาแถน การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟจัดขึ้นในเดือน 6 หรือในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนของทุกปี ทั้งนี้จังหวัดยโสธรได้มีการจัดงานขึ้นเป็นประจำทุกปี และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ในปี 2565 นี้ทางจังหวัดยโสธรได้มีการจัดงานบุญบั้งไฟประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤษภาคม 2565 พร้อมออกมาตรการเข้มต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด กิจกรรมในวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 จะมีพิธีบวงสรวงพระเจ้าใหญ่ศรีเมือง วัดศรีไตรภูมิ พิธีสรงน้ำ เจ้าอาวาสวัดศรีไตรภูมิ การประกวดกาบเซิงบั้งไฟที่วิมานพญาแถน การประกวดธิดาบั้งไฟโก้ที่โรงเรียนเทศบาล1 สุขวิทยากร และชมการแสดงบั้งไฟสวยงาม บั้งไฟโบราณ บริเวณถนนแจ้งสนิท วันที่ 14 พฤษภาคม คณะมเหศักดิ์หลักเมืองรำบวงสรวงถวายหน้าพระอุโบสถ วัดศรีไตรภูมิ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หอเจ้าปู่มเหศักดิ์ ศาลเจ้าปู่เมืองยโสธร พิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ จังหวัดยโสธร ชมขบวนรำถวาย รำเซิง ขบวนแห่บั้งไฟสวยงาม บั้งไฟโบราณตามแนวถนนแจ้งสนิท และวันที่ 15 พฤษภาคม ชมพิธีบวงสรวงฐานจุดบั้งไฟ จุดบั้งไฟปฐมฤกษ์ และบั้งไฟเสี่ยงทาย จุดบั้งไฟขึ้นสูง บั้งไฟแฟนซี ที่ฐานจุดบั้งไฟสวนสาธารณะพญาแถน ทั้งนี้สถานีข่าว V Cable TV อุบลจะทำการถ่ายทอดสด ผ่านเพจอุบล VR Cable TV ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปคณะมเหศักดิ์หลักเมืองร่วมรำบวงสรวงถวายหน้าอุโบสถวัดศรีไตรภูมิ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หอเจ้าปู่มเหศักดิ์และศาลเจ้าปู่เมืองยโสธร ชมขบวนแห่บั้งไฟสวยงาม และขบวนรำเซิง รถขบวนแห่บั้งไฟ และชมพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี 2565 อย่างยิ่งใหญ่
เป็นการบอกกล่าว
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 30,550 บาท ขายออก 30,650 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 31,000 บาท 64 สตางค์ ขายออก 31,150 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 31 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 40 บาท 74 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 41 บาท 58 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 41 บาท 85 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:20 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:30 น.คุณผู้ชมคะวันนี้ทางช่องวัน 31 นะคะมีละครฟอร์มยักษ์ที่สุดแห่งปีละครเรื่องใต้ล่ามาฝากกันค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคมนี้นะคะเตรียมรับแรงประทะระหว่างอำนาจและความแค้นในละครใต้ล่าละครดราม่าฟอร์มยักษ์ใหญ่เรื่องใหม่จากช่องวัน 31 ค่ะที่จะมอบความหวังในชีวิตให้กับคุณผ่านเรื่องราวของครอบครัวความรักและคุณธรรมพบกับพระเอกมากฝีมือต่อธนภพกับการรับบทเด็กหนุ่มที่ถูกโชคชะตาเล่นงานจนชีวิตต้องเจอทางตันทำให้เขาต้องกลับมาทวงความยุติธรรมคืนพร้อมระเบิดอารมณ์ประทะกับไบร์ทนรภัทรที่พลิกบทบาทมารับบทร้ายสุดขั้วในละครเรื่องนี้รวมถ่ายทอดความดราม่าสุดเข้มข้นค่ะโดยนักแสดงมากฝีมืออาทิเพลงขวัญณตยาเบนเรวิยานันท์รอมเหตระกูลตู่นพพลดวงดาวจารุจินดาต้งเหน่งรัดเกล้าเต๋าสโรชาอ๋อมสกาวใจภูริหิรัญพฤกษ์โออนุชิตและเผือกพงศธรห้ามพลาดค่ะกับละครใหม่ใต้ล่าทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ค่ะเริ่มตอนแรกในวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคมนี้ค่ะทางช่องวัน 31 ดูทีวีกด 31 ค่ะดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปวันดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ